สวัสดีค่ะ ชื่อมัธนพรศรีรักญาติค่ะ เข้ามาในหมู่บ้านวรารักษ์ค่ะ ก็มีความสนใจเพราะว่าเป็น บ้านที่ออกแบบสวยงามแล้วก็ร่มรื่นแบบ อากาศก็ถ่ายเทโปร่งน่าสบายมากเลยค่ะ สีสันก็สด แบบว่าดูแล้วสบายตาค่ะ ชื่อคุณเบนซ์ค่ะ ก็ให้ความสะดวกมากแล้วก็แนะนำอย่างถูกต้องแล้วก็ ดูแลลูกค้าดีมากค่ะ ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทางบอกกับ ญาติด้วยค่ะ ชอบสไตล์ที่ดูเรียบหรูแล้วก็เหมือนอยู่สบายนะคะแล้วก็ ราคาก็ สมราคามากค่ะไม่ถือว่าแพงมากแล้วก็ พนักงานก็น่ารักทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านที่บางครั้งอะถ้าเป็นบ้านหลัง
อืม
เป็นบ้านที่หลังแรกใช่ไหมคะเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกแบบไหน แต่บ้านมือสองอะเป็นแบบที่เขาวางไว้ดีอยู่แล้วคิดว่าเขา น่าจะ รีโนเวทที่แบบดูมาตรฐานมากขึ้นเนี่ยค่ะความรู้สึกค่ะก็ความฝันอยากได้บ้านที่เดินทางสะดวกแล้วก็ สามารถที่จะ ไปซื้อของไป
เข้าออกหมู่บ้าน
เดินทางไปทำธุระหรือทำงานเนี่ยอยากได้บ้านแบบนั้นค่ะพอดีเจอที่นี่แล้วถูกใจค่ะ Naphat Property บ้านพิเศษสำหรับคนพิเศษค่ะ